สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจแล้วครับผมที่ครัวง่ายของนายต้มโจ๊กก็วันนี้เป็นเมนูนี่เลยครับ ผัดวุ้นเส้น ชะอมแล้วก็ กุ้งตัวโตๆเนื้อแน่นๆเลยนะครับคัดมาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอัตราส่วนต่างๆโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับอันนี้ก็จะเป็นมันกุ้ง ใส่เพื่อความเข้มข้น ไข่ไก่นะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ อันนี้น้ำปลา น้ำตาลทราย พริกไทยป่นนะครับ แล้วก็พริกกระเทียมโขลก เราก็จะมีน้ำมันสำหรับผัด โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าวันนี้จะได้ไม่เสียเวลาครับผมก็เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำมันนะครับ ลงไปเลย เอาไว้สำหรับผัด ตรงนี้จะฉุนเลยนะครับว่าเป็นพริกกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เราก็ผัดให้มันเหลือง ไฟอาจจะยังไม่ค่อยร้อนนิดนึงนะฮะ พอเริ่มเหลืองนะครับก็จะเป็นมันกุ้งนะครับเพื่อนๆอาจใช้มันกุ้งสำเร็จรูปก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีขายเดี๋ยวนี้มันกุ้งนะครับขายเป็นสำเร็จรูปเลย นี่ฮะมันจะนัวๆแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วก็เป็น กุ้งนะครับ ใส่ลงไปเลย กุ้งวันนี้โจ๊กเลือกมาตัวใหญ่สุดเลยนะครับ กุ้งเจ็ดตัว หนึ่งร้อยบาทพอดี <laughs> ที่ตลาดแถวๆบ้าน ไฟแรงสักครู่หนึ่ง เนี่ยผม ผัดจนกุ้งเริ่มสุกนะครับ กุ้งมันสุกง่ายอยู่แล้วล่ะถ้าเราผัดนานเกินเนี่ยมันจะเหี่ยว แล้วก็แข็งไม่อร่อย เราต้องผัดแค่พอเด้งๆฮะ นะครับ นี่นะครับพอกุ้งเริ่มสุกก็จะเป็น วุ้นเส้นครับ หนึ่งถ้วย หมูส้นนี่แช่น้ำไว้ก่อนนะฮะ ตัวใช้วุ้นเส้นที่เป็นแบบวุ้นเส้นแห้งๆเนาะเป็นห่อๆตัวใช้ครึ่งห่อแล้วก็เอามาแช่น้ำให้มันนิ่มลงตรงนิดนึงแต่ไม่ต้องเละนิ่มมากนะครับคือแช่แช่แค่พอมันอ่อนว่าเดี๋ยวเรามาผัดเนี่ยมันก็นิ่มลงไปแบบนี้ฮะ ตามด้วยชะอมครับคราวนี้เรากลิ่นเริ่มมาแล้วนอกจากฉุนแล้วคราวนี้กลิ่นมันจะเริ่มเขียวๆนิดนึง ผัดในบ้านนี่ต้องระวังนะครับกลิ่นติดผ้าม่านไปหลายวัน นี่ครับ ชอบมากใส่มากนะครับแต่กลิ่นมันจะฉุน แต่ถ้าคนที่เขาชอบเขาก็จะว่าไม่ฉุนใช่ไหมค่ะใส่ได้อะไร ใส่หลายหน่อย ปรุงรสครับ น้ำมันหอย ไปเลย ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลา น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ไข่ป่น เพื่อนๆอาจจะผสมเครื่องมันไว้ก่อนใส่ถ้วยแยกไว้ก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกเวลาผัดจะได้ไม่ต้องมา ผัดให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่งแบบนี้ เพราะเครื่องมันก็จะผสมกันไปเลยอัตราส่วนเป๊ะๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะแหวกแหวกตรงกลางนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ เร่งไฟแรงๆหน่อย แล้วก็ ใส่ไข่ลงไปตรงกลางครับผม เสร็จแล้วเราก็ยีไข่ให้มันแตกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่า ไข่มันจะได้เซ็ตตัวเร็วขึ้นเวลาที่มันไปเกาะกับวุ้นเส้นแล้วเราก็ผัด คราวนี้ เพื่อนๆอาจจะผัดกุ้งกับพริก พริกกระเทียมครับแล้วก็ ตักออกมาแยกไว้ก่อนก็ได้เพื่อความสวยงามแต่พอดีอันนี้เราทำกินเองเนาะเราไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรมากมายนะก็ ประมาณนี้ครับแต่ถ้าจะผัดขายหรือว่าผัดทำตามร้านอาหารก็ส่วนใหญ่เขาจะผัดกุ้งแยกออกมาก่อน เพื่อความสวยงามครับตรงนี้เราจะผัดจนกว่าไข่จะสุกเซ็ตตัวนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มเป็นก้อนๆแบบนี้ฮะ เวลามันโดนความร้อน เสร็จแล้วก็เป็น อันเสร็จครับปิดไฟได้ ผัดวุ้นเส้นชมกุ้ง เผ็ดๆแซ่บๆกลิ่นชมนัวๆในแบบของโจ๊กเองครับผม เมนูนี้ไม่ยากเลยครับ ผัดด้วยกุ้งตัวโตๆใส่มันกุ้งนิดๆมันจะเลยนัวๆหอมๆนะครับแต่ถ้าคนที่แพ้มันกุ้งก็ ต้องเป็นเนื้อกุ้งล้วนเนาะ ส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถจดเอาไปทำทานได้ซื้อที่ตลาดได้เลยครับเมนูนี้ ง่ายๆอร่อยทานแทนข้าวได้เลยเพราะว่าวุ้นเส้นมันค่อนข้างอยู่ท้องอยู่แล้วเนาะได้กุ้งโปรตีนจากกุ้งอีก โอเคครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องไอ้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเมนูถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ